สวัสดีค่ะ เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันแล้วหลายคนถามกันมาเยอะมากว่าครึ่งปีแรกนี้ชีวิตจะเป็นยังไง วันนี้แม่หมอเลยจัดมาให้แบบเน้นๆเจาะลึกดวงของทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรทั้งเรื่องงานเงิน ความรักของทั้งคนโสดและมีคู่รวมถึงใครที่รอโชคลาภห้ามพลาด และที่สำคัญแม่หมอมีเคล็ดลับเสริมดวง กับข้อควรระวังมาบอกด้วยนะ ใครอยู่ปีนักษัตรไหนเตรียมตัวฟังให้ดีเริ่มที่ปีแรกกันเลย ปีชวดหรือปีหนูน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าโอกาสมาจากการเจรจาการงานเป็นช่วงที่ไอเดียพุ่งกระฉูด ใครทำอาชีพค้าขายหรือออนไลน์จะปังมาก มีเกณฑ์ได้ขยับขยายงานการเงินรายได้ดี แต่ระวัง ภาษีสังคม เพื่อนเยอะงานเลี้ยงแยะทำให้เก็บเงินไม่อยู่สุขภาพระวังอาการออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดคอ ความรักคนโสดจะมีคนอายุน้อยกว่ามาขายขนมจีบ คนมีคู่ต้องหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ้าง อย่าบ้างานจนลืมคนข้างตัวเสี่ยงโชค โชคลาภมาจากคนใกล้ตัวหรือเลขที่อยู่อาศัย ข้อควรระวัง ระวังเรื่องการรับปากคนอื่นแล้วทำไม่ได้ จะเสียชื่อเสียงเสริมดวงไหว้พระพิฆเนศหรือทำบุญถวายน้ำดื่ม ปีฉลูหรือปีวัวช้าแต่ชัวร์อดทนไว้แล้วจะได้กินผลหวานการงานต้องรับผิดชอบงานใหญ่ขึ้นเหนื่อยหน่อยแต่ผู้ใหญ่เล็งเห็นผลงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นช่วงปลายมิถุนายนการเงินเป็นช่วงของการเก็บออมมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยสุขภาพระวังเรื่องระบบย่อยอาหารกินให้ตรงเวลาหน่อยนะจ๊ะความรักคนโสดยังรักสันโดษหรือคุยกับใครก็ยังไม่คลิกคนมีคู่หนักแน่นเหมือนหินผาช่วยกันสร้างตัวได้ดีมากเสี่ยงโชคไม่โดดเด่นเน้นทำงานหาเงินชัวร์กว่าข้อควรระวังอย่าแบกภาระคนอื่นมากเกินไปจนตัวเองแย่เสริมดวงไหว้ศาลหลักเมืองหรือทำบุญบริจาคโลงศพ ปีขานหรือปีเสือปีแห่งการพุ่งชนความสำเร็จพลังล้นเหลือการงานดวงการงานขาขึ้นมากมีเกณฑ์ได้รับโปรเจกต์สำคัญหรือได้เลื่อนตำแหน่งที่มีอำนาจมากขึ้นการเงินหาเงินเก่งมากแต่ก็ใช้เก่งมากเช่นกันระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปสุขภาพระวังอุบัติเหตุจากการขับขี่หรือของมีคมบาดความรักคนโสดเสน่ห์แรงเกินต้านมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคนคนมีคู่ระวังเรื่องความเอาแต่ใจของตัวเองเสี่ยงโชคมีโชคจากทางไกลหรือการเดินทางข้อควรระวังความใจร้อนจะทำให้เสียเรื่องใหญ่เสริมดวงไหว้พระเจ้าตากสินหรือทำบุญบริจาคโลหิต ปีเถาะหรือปีกระต่ายความสงบสยบความเคลื่อนไหวกัลยาณมิตรนำพาลาภการงานไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวอีกต่อไปจะมีมิตรคู่คิดมาช่วยงานหรือได้ partner ที่ดีการเงินมีรายได้เสริมเข้ามาเรื่อยๆจากงานอดิเรกที่ชอบสุขภาพระวังเรื่องสายตาพร่ามัวหรือพักผ่อนน้อยความรักคนโสดเพื่อนแนะนำคนดีๆให้รู้จักคนมีคู่ดูแลกันดีมากมีเกณฑ์คุยเรื่องงานมงคลหรือมีบุตรเสี่ยงโชคมีลาภปากบ่อยกว่าลาภลอยแต่ถ้าจะเสี่ยงให้ตามเลขคนรักข้อควรระวังระวังความขี้เกรงใจจะทำให้ตัวเองลำบากเสริมดวงไหว้เจ้าแม่กวนอิมหรือทำบุญถวายผ้าไตร ปีมะโรงหรือปีมังกรปีนี้ปีแห่งการพิสูจน์ฝีมือฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามการงานหลังจากเหนื่อยมานานครึ่งปีแรกนี้ปัญหาจะค่อยๆหมดไปจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายการเงินมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่หรือได้เงินก้อนจากการขายสินทรัพย์สุขภาพระวังความเครียดสะสมปวดหัวไมเกรนความรักคนโสดจะเจอคนที่มีวุฒิภาวะสูงเข้ามาดูแลคนมีคู่มั่นคงขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นเสี่ยงโชคเลขอายุของปู่ย่าตายายจะให้โชคข้อควรระวังอย่าเก็บคำพูดคนอื่นมาคิดมากจนนอนไม่หลับเสริมดวงไหว้พญานาคราชหรือทำบุญเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์วิหาร ปีมะเสงหรือปีงูเสน่ห์ดึงดูดทรัพย์ปรับเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าการงานอาจมีการย้ายแผนกหรือเปลี่ยนวิธีทำงานใหม่ซึ่งจะส่งผลดีในระยะยาวการเงินการเงินไหลเวียนดีมีโชคลาภลอยเข้ามาบ่อยๆแต่ให้ระวังการถูกหยิบยืมสุขภาพระวังโรคภูมิแพ้ทางเดินหายใจหรือแพ้อากาศความรักคนโสดเสน่ห์แรงจนเลือกไม่ถูกระวังไปพัวพันคนมีเจ้าของคนมีคู่รักกันดีแต่ชอบประชดประชันเสี่ยงโชคเป็นปีที่ดวงโชคลาภเด่นที่สุดในสิบสองนักษัตรข้อควรระวังความลับไม่มีในโลกอย่าทำอะไรลับหลังคนอื่นเสริมดวงไหว้พระพรหมหรือทำบุญถวายหลอดไฟหรือเทียน ปีมะเมียหรือปีม้าเจ้าภาพปีนี้เหนื่อยแต่รวยงานรัดตัวแต่หัวใจพองโตการงานปีนี้เป็นปีของคุณงานจะเข้ามาเยอะมากมีเกณฑ์เดินทางบ่อยทั้งในและต่างประเทศการเงินหาเงินได้มากเป็นกอบเป็นกำแต่จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะสุขภาพระวังอุบัติเหตุจากการออกกำลังกายหรือปวดช่วงขาและเข่าความรักคนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางหรือคนทางไกลคนมีคู่อาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะต่างคนต่างยุ่งเสี่ยงโชคเลขท้ายเบอร์มือถือตัวเองจะให้ลาภข้อควรระวังระวังคำพูดที่ตรงเกินไปจะไปแทงใจดำเพื่อนร่วมงานเสริมดวงไหว้พระแก้วมรกตหรือทำบุญบริจาคเงินให้โรงพยาบาล ปีมะแมหรือปีแพะนิ่งสงบสยบความวุ่นวายบุญเก่าหนุนนำการงานเป็นช่วงประคองตัวงานไม่หวือหวาแต่ก็ไม่แย่มีคนคอย support อยู่เบื้องหลังการเงินมีลาภปากได้ของกินของฝากหรือได้เงินจากเสน่หาสุขภาพระวังเรื่องความอ้วนไขมันในเลือดหรือการกินใจปากความรักคนโสดจะเจอคนอายุมากกว่าที่ดูอบอุ่นเหมือนพ่อแม่คนมีคู่รักกันหวานชื่นจนคนอื่นอิจฉาเสี่ยงโชคมาจากความฝันหรือลางสังหรณ์ตัวเองข้อควรระวังอย่าขี้เกียจจนเกินไปเดี๋ยวโอกาสดีๆจะหลุดลอยเสริมดวงไหว้พระธาตุประจำปีเกิดหรือทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า ปีวอกหรือปีลิงใช้ไหวพริบพลิกวิกฤตเป็นโอกาสระวังการขัดแย้งการงานงานมีความกดดันสูงหรือมีคู่แข่งเข้ามาท้าทายต้องใช้สติและปฏิภาณไหวพริบถึงจะรอดการเงินเงินผ่านมือเร็วมากต้องระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์สุขภาพระวังเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือความดันโลหิตความรักคนโสดเจอคนเก่งแต่เจ้าชู้ต้องดูดีๆคนมีคู่ระวังการเถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเสี่ยงโชคเลขรถที่นั่งประจำจะให้โชคข้อควรระวังการตัดสินใจผิดพลาดเพราะความใจร้อนเสริมดวงไหว้พระเจ้าตากสินหรือทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ปีระกาหรือปีไก่ปีแห่งการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆกำลังรออยู่การงานใครอยากเปลี่ยนงานจะได้งานใหม่ที่ถูกใจหรือได้เริ่มธุรกิจส่วนตัวเล็กๆของตัวเองการเงินการเงินเริ่มนิ่งขึ้นไม่รั่วไหลเหมือนปีที่ผ่านมามีเกณฑ์ได้ลาภจากเด็กหรือบุตรบริวารสุขภาพระวังเจ็บคอทอนซิลอักเสบหรือปัญหาเรื่องเสียงความรักคนโสดผู้ใหญ่จะแนะนำคนโปรไฟล์ดีให้รู้จักคนมีคู่มีการวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างจริงจังเสี่ยงโชคตามเลขจากเด็กเล็กหรือลูกหลานข้อควรระวังระวังการถูกนินทาว่าร้ายในที่ทำงานเสริมดวงไหว้พระนอนหรือทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเด็ก ปีจอหรือปีหมาซื่อสัตย์นำทางรับทรัพย์จากความพยายามการงานความซื่อสัตย์จะทำให้คุณเด่นกว่าใครเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าให้ความเกรงใจมากการเงินเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักแต่จะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสุขภาพระวังโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อนความรักคนโสดจะเจอคนซื่อๆจริงใจแต่อาจจะดูน่าเบื่อไปนิดคนมีคู่เป็นคู่ทุกคู่ยากช่วยเหลือกันดีมากเสี่ยงโชคเลขเดิมที่เคยซื้อประจำจะกลับมาให้โชคข้อควรระวังอย่าไว้ใจคนแปลกหน้ามากเกินไปเสริมดวงไหว้พระวัดที่มีคนไปเยอะๆหรือทำบุญช่วยหมาแมวจรจัด ปีกุลหรือปีหมูกินอิ่มนอนอุ่นบุญภาวาสนาส่งการงานเป็นปีที่หยิบจับอะไรก็ง่ายไปหมดมีคนคอย support ทุกทางงานไหลลื่นสุดๆการเงินมีกินมีใช้เหลือเฟือมีเกณฑ์ได้รับของขวัญของกำนัลราคาแพงสุขภาพระวังเรื่องการนอนหลับไม่สนิทหรือฝันร้ายบ่อยความรักคนโสดจะเจอคนสายเปย์พร้อมดูแลทุกอย่างคนมีคู่แฟนดูแลเอาใจใส่ดีมากเหมือนเป็นเจ้าหญิงเสี่ยงโชคโชคมาจากชายผิวเข้มหรือชายสูงวัยข้อควรระวังอย่ามัวแต่เสวยสุขจนลืมเตรียมตัวรับมือความเปลี่ยนแปลงเสริมดวงไหว้พระศิวลีหรือทำบุญปล่อยปลา ทริคสำหรับวิธีนับปีนักษัตรให้ไปตามตำราไทยที่แม่หมอใช้นะคะเราจะเริ่มเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่กันที่ประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปีใครที่เกิดช่วงมกราคมหรือกุมภาพันธ์ให้ยึดปีนักษัตรเดิมไว้ด้วยหากกรณีใบเกิดแจ้งปีฉลูก็ให้ฟังของปีฉลูและชวดด้วยจะได้มูให้ถูกจุดรับทรัพย์ให้ถูกตัวจ้าขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะและหากสนใจดูดวงเจาะลึกตรงประเด็นหมอทักก่อนไม่อวยไม่โอเวอร์สามารถทัก inbox สอบถามเข้ามาได้ค่ะขอบคุณค่ะ